สวัสดีนักเรียนม.ปลายทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาพบกับวิชาพระพุทธศาสนาอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการบริหารจิตและเจริญปัญญา ซึ่งในหน่วยเรียนนี้นะครับนอกจากเรื่องของการบริหารจิตและเจริญปัญญาแล้วนะครับก็จะมีเรื่องอื่นๆเป็นเรื่องย่อยๆนะครับตั้งแต่เรื่องของการบทสวดมนต์นะครับและคำแผ่เมตตานะครับการบริหารจิตและเรื่องสุดท้ายครับการเจริญปัญญานะครับตามหลักโยนิโสมนสิการนะครับ นักเรียนครับนักเรียนคิดว่าการสวดมนต์เนี่ยก่อให้เกิดผลดีหรือไม่ครับเพราะอะไรถึงคิดแบบนั้นครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็คิดว่าน่าจะก่อให้เกิดผลดีกับตนเองใช่ไหมครับอย่างสิ่งที่เห็นได้ง่ายที่สุดก็คือตอนที่เราสวดมนต์เมื่อสวดเสร็จจิตใจแล้วก็ทำไมครับก็จะค่อนข้างที่สงบมีสมาธิใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ง่ายๆนะครับและจริงๆแล้วนะครับในบทสวดมนต์ที่เราสวดกันนั้นนักเรียนเคยสงสัยไหมครับว่าเราสวดเรื่องอะไรอ่ะเพราะมันเป็นภาษาบาลีนะครับแปลเป็นไทยได้อย่างไรและคำหมายเหล่านั้นมีประโยชน์กับชีวิตเราหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะครับ นักเรียนเคยสวดมนต์บทใดกันมาบ้างครับ หลายคนก็จะตอบครูว่าเคยสวดนะโมตัสสะอรหังสัมมาใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้เราดูกันว่ามีบทอะไรบ้างที่เราควรรู้จักนะครับ สำหรับบทสวดมนต์นะครับและเรื่องของการแปลแล้วก็เรื่องของคำแผ่เมตตาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับ สำหรับนะครับในการสวดมนต์ในครั้งนี้เดี๋ยวคุณครูขอบอกก่อนว่าคุณครูเนี่ยจะสวดให้นักเรียนนะครับดูเป็นตัวอย่างนะครับสักประมาณ3บทด้วยกันนะครับส่วนบทอื่นๆที่เหลือคุณครูจะเสนอไว้แต่จะฝากเป็นการบ้านของนักเรียนครับลองอัดเป็นคลิปวิดีโอนะครับแล้วส่งให้คุณครูของนักเรียนนะครับได้ตรวจกันเดี๋ยวคุณครูจะชี้แจงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับมาที่บทแรกนะครับคือบทนมัสการพระรัตนตรัยนะครับโดยที่ครูจะสวดให้นักเรียนดูนี้นะครับจะเป็นการสวดภาษาบาลีแล้วต่อด้วยคำแปลภาษาไทยซึ่งจะเป็นทำนองการสวดไปเลยนะครับนักเรียน มาดูกันนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรม เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนมัสสามิ ข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรมกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนมามิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์กราบ เป็นไงบ้างครับนักเรียนพอคุ้นหูใช่ไหมครับแล้วลองสวดตามกันได้นะครับแต่หากนักเรียนสวดนะครับอยู่ที่บ้านนักเรียนก็อย่าลืมนะครับพนมมือให้เหมาะสมนะครับแล้วอยู่ในกริยาที่เหมาะสมกับการสวดมนต์นะครับตรงนี้ มาที่บทถัดมาครับอีกบทหนึ่งที่เราคุ้นหูคุ้นตากันนะครับก็คือบทนมัสการพระพุทธนะครับ บทนี้จะมีบทนะครับที่สั้นๆนะครับแต่สวด3รอบว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต ข้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเราจะสวดอย่างนี้นะครับทั้งหมด3หนด้วยกันนะครับก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นของบทนมัสการพระพุทธนะครับทีนี้บทที่เหลือต่อไปนี้นะครับนักเรียนเดี๋ยวครูจะขอนำเสนอให้นักเรียนได้รู้จักกันนะครับแต่ครูจะฝากเป็นการบ้านนะครับนักเรียนให้นักเรียนนะครับนั่งอยู่ในท่านั่งนะครับที่เหมาะสมนะครับก็คือนั่งท่าเทพบุตรเทพธิดานะครับและก็พนมมือให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็อัดวิดีโอคลิปของตัวเองนะครับสวดมนต์บทต่างๆทั้ง3บทต่อไปนี้นะครับแล้วนำมาส่งคุณครูของนักเรียนนะครับและคุณครูขอฝากอีกนิดนึงนะครับนอกจากที่จะอัดคลิปสวดมนต์ได้อย่างถูกต้องแล้วนะครับคุณครูอยากฝากนักเรียนนะครับลองวิเคราะห์ซิว่าแต่ละบทสวดนะครับมีจุดมุ่งหมายเรื่องอะไร หรือมีการกล่าวถึงเรื่องอะไรและเราสามารถวิเคราะห์เรื่องราวเหล่านั้นมาเป็นแบบอย่างได้อย่างไรนะครับ สำหรับบทที่คุณครูจะฝากเป็นการบ้านนะครับก็คือบทแรกคือบทพุทธคุณนะครับบทนี้ก็จะขึ้นต้นว่าอิติปิโสนะครับนักเรียนพอคุ้นใช่ไหมครับ ก็จะมีคำแปลนะครับที่ขึ้นต้นว่าองค์ใดพระสัมพุทธนะครับ บทถัดมาครับเป็นบทพระธรรมคุณนะครับ ก็จะมีทำนองสังโยคก็ที่ขึ้นต้นว่าสวากขาโตนะครับ ส่วนในทำนองสรพัญญะนะครับจะขึ้นว่า ธรรมะคือคุณากร บทสุดท้ายนะครับคือบทสวดพระสังฆคุณครับ ทำนองสังโยคขึ้นต้นว่าสุปฏิปันโนนะครับ ส่วนในทำนองสรพัญญะนะครับขึ้นต้นว่าสงฆ์ใดสาวกศาสดา นะครับนักเรียนนะครับสามารถสืบค้นนะครับการแบ่งจังหวะการสวดมนต์ที่ถูกต้องนี้ได้นะครับในคลิปต่างๆทางอินเทอร์เน็ตมีอยู่มากมายนะครับนักเรียนสามารถลองไปสืบค้นและสวดตามได้นะครับตรงนี้ขอฝากเป็นการบ้านให้กับนักเรียนนะครับ และนอกจากบทสวดมนต์นะครับยังมีอีกหนึ่งบทนะครับที่เราคงจะคุ้นหูกันนั่นคือบทเกี่ยวกับการแผ่เมตตานะครับสำหรับบทนี้นะครับคำแผ่เมตตานะครับก็จะมีคำภาษาบาลีและตามด้วยคำภาษาไทยแปลนะครับดังนี้ครับ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด เป็นไงบ้างครับนักเรียนบทนี้น่าจะคล่องกันแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าบางโรงเรียนเนี่ยต้องมีการกล่าวคำแผ่เมตตาทุกเช้าเลยนะครับหลังการเคารพธงชาติใช่ไหมครับแล้วก็สวดมนต์เสร็จเราก็จะแผ่คำเมตตากันนะครับในบางโรงเรียน หลังจากเราสวดมนต์แปลและแผ่เมตตาไปแล้วนักเรียนรู้สึกอย่างไรบ้างครับอันนี้ก็นักเรียนคงจะรู้สึกได้ว่าหลังจากที่เราสวดมนต์หรือแผ่เมตตาไปแล้วนะครับจิตใจเราค่อนข้างที่จะนิ่งนะฮะที่นิ่งตรงนี้เพราะอะไรครับเพราะใจของเราเกิดความเป็นสมาธิเพราะเราเกิดการจดจ่อนะครับกับการสวดมนต์ตรงนั้นนะครับเราจะไม่เกิดจิตใจที่วอกแวกไปอื่นเพราะเรากำลังจดจ่อการสวดมนต์ให้สำเร็จลุล่วงไปนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในอานิสงส์นะครับที่เกิดขึ้นจากการที่เราสวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตานะครับ เรื่องถัดมาครับมาที่เรื่องของการบริหารจิตนะครับสำหรับการบริหารจิตคืออะไรครับนักเรียนเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ จิตใจของเราไม่ต้องบริหารล่ะนะครับการบริหารจิตนะครับก็คือการฝึกอบรมจิตใจนะครับให้เจริญและก็มีความประณีตยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้จิตใจของเรานั้นมีความปลอดโปร่งนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันมีความหนักแน่นมั่นคงนะครับหากเรามีความนะครับปลอดโปร่งก็จิตใจที่มั่นคงแล้วนะครับจิตใจของเรานั้นก็จะพร้อมในการเผชิญสิ่งต่างๆในการดำรงชีวิตนะครับตรงนี้ แล้วทำไมเราต้องบริหารจิตล่ะนะครับแล้วเราสามารถบริหารจิตได้อย่างไรนะครับการบริหารจิตนะครับก็มีแนวทางปฏิบัติอย่างไรบ้างนักเรียนพอทราบไหมครับจริงๆเรื่องนี้เราเคยเรียนมาตลอดตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับมาเรื่อยๆทีละวิธีนะครับเดี๋ยวนี้มาดูกันว่าที่ม.ปลายจะเรียนวิธีใดบ้างนะครับสำหรับการบริหารจิตนะครับที่ เราจะสามารถทำได้นะครับจริงๆมีมากมายหลากหลายวิธีนะครับแต่ สิ่งสำคัญนะครับ ในการบริหารจิตก็คือเราจะต้องทำให้จิตของเรานั้นนะครับมีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอนะครับ หมายความว่ายังไงหมายความว่าเราสามารถรู้ตัวนะครับว่าเรากำลังทำอะไรอยู่และเราอยู่ในขณะนั้นนะฮะจิตใจไม่วอกแวกฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่นๆนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าเราสามารถทำวิธีใดได้บ้างนะครับสำหรับวิธีแรกนะครับเป็นการบริหารจิตนะครับตามหลักสติปัฏฐาน4นะครับก็คือการนะครับที่เรากำหนดจิตของเราก็คือความคิดของเราเนี่ยจริงๆแล้วจิตคือความคิดเนี่ยให้นะครับมุ่งไปสู่การคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยหลักสติปัฏฐาน4นี้จะมีการแบ่งการคิดออกเป็น4ประเด็นด้วยกันนะครับได้แก่กายานุปัสสนาสติปัฏฐานก็คือการที่เราเอาจิตของเรานั้นไปคิดเรื่องเกี่ยวกับกายว่ากายของเรานั้นเป็นอย่างไรนะครับถัดมานะครับเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานนะครับคือการเอาจิตของเราไปจับที่เวทนาคือไปจับที่ความรู้สึกนะฮะว่าขณะนี้รู้สึกอย่างไร นะครับ อย่างที่3ครับจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานนะครับก็คือการเอาจิตของเรานั้นไปจับที่จิตก็คือความคิดว่าขณะนี้เราคิดเรื่องอะไรอยู่ และวิธีสุดท้ายนะครับก็คือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานคือการที่เราเอาจิตของเรานั้นไปจับที่อะไรครับหลักธรรมแนวทางที่ถูกต้องในการดำเนินชีวิตนะครับตรงนี้ อันนี้ก็เป็นการบริหารจิตตามหลักสติปัฏฐาน4นะครับก็คือการคิดตามประเด็นต่างๆทั้ง4นี้นะครับให้จดจ่อทีละเรื่องนะครับนักเรียนไม่ใช่คิดปนกันนะครับคิดทีละประเด็นไล่ไปนะครับ และนอกจากเรื่องของการคิดแบบสติปัฏฐาน4แล้วนะครับเรายังมีอีกวิธีการหนึ่งที่จะเป็นการบริหารจิตนะครับก็คือการคิดตามหลักอานาปานสตินะครับอานาปานสติก็คือการระลึกถึงลมหายใจเข้า แล้วก็หายใจออกนะครับตรงนี้เรียนจะคุ้นๆว่าเคยเรียนมาแล้วตอนม.1 ใช่ไหมครับถูกต้องครับการ บริหารจิตตามหลักอานาปานสติก็คือการที่เราหลายคนจะรู้จักในเรื่องของการนั่งสมาธินะครับแล้วก็กำหนดลมหายใจรับรู้เรื่องของการเข้าและออกเท่านี้นะครับเป็นวิธีง่ายๆจิตก็เป็นสมาธิแล้วนะครับ โดยขั้นตอนนะครับในการปฏิบัติตามหลักอานาปานสตินะครับก็คือการเลือกสถานที่ให้เหมาะสมที่ที่จะเหมาะสมก็คือที่ที่สงบเงียบนะครับเพราะเกิดเราไปที่พลุกพล่านจิตของเราก็เป็นสมาธิได้ยากนะครับถัดมานะครับกำหนดเวลาที่เหมาะสมก็คือไม่สั้นเกินไปจนจิตยังไม่ทันเป็นสมาธิหรือไม่ยาวนานเกินไปเหตุใดถึงบอกไม่ควรยาวนานเกินไป เพราะยิ่งยาวนานการดำรงจิตของเราให้เป็นสมาธินั้นก็ยิ่งยากมากขึ้นนะครับ 3นะครับสมาทานศีลนิมนต์เราอาจจะนิมนต์พระมาให้ศีลของเราหรือเราอาจจะตั้งจิตงดเว้นด้วยตนเองเหตุที่มีการสมาทานศีลนี้ก่อนคือเหมือนเป็นการเตรียมความพร้อมว่าจิตของเราจะเข้าสู่การเป็นสมาธิแล้วนะครับ ถัดมาครับนมัสการพระรัตนตรัยและแผ่เมตตาอย่างที่เราได้ลองไปแล้วเราเห็นว่าหลังจากที่เราสวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตากันไปนั้นจิตเราค่อนข้างจะนิ่งฉะนั้นตรงนี้เหมือนการเตรียมความพร้อมจิตเรา และท้ายสุดนะครับให้เราตัดความกังวลนะครับทุกกังวลให้หมดสิ้นไปไม่คิดถึงเรื่องอื่นเราจะอยู่กับปัจจุบันของเรานะครับซึ่ง การปฏิบัติตามหลักอานาปานสตินะครับก็สามารถทำนะครับท่าทางต่างๆได้มากมายเลยแต่ท่าที่นิยมกันก็คือการนั่งบนพื้นในท่าสมาธินะครับโดยสามารถทำได้2ลักษณะคือการนั่งขัดบัลลังก์หรือขัดสมาธิราบนะครับขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายนะครับหรืออีกแบบหนึ่งก็คือการขัดสมาธิเพชรขัดสมาธิเพชรก็คือการนั่งขัดกันนะครับตรงนี้คือขาขวาอยู่บนขาซ้ายอยู่ล่างซึ่งตรงนี้จะนั่งยากกว่านะฮะอันนี้คือการนั่งแบบขัดกันนะครับตรงนี้อ่ะถัดมานะครับนักเรียนตรงนี้ นะครับมาถึงเรื่องวิธีการกำหนดนะครับลมหายใจกันบ้างสำหรับการกำหนดลมหายใจนะครับก็สามารถกำหนดได้อยู่2วิธีด้วยกันคือกำหนดลมหายใจขั้นต้นนะครับแล้วก็วิธีการตรงนี้คือนักเรียนอาจจะภาวนาข้างในเช่นการหายใจเข้าพุทหายใจออกโท อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือการกำหนดโดยการนับลมหายใจเข้าออกนับเป็นคู่ๆครับนับเป็นหายใจเข้านับ1หายใจออกนับ1หายใจเข้านับ2หายใจออกนับ2อย่างนี้เป็นคู่ๆไปจนถึง10แล้วก็วนมา1ใหม่ฉะนั้นนักเรียนสามารถเลือกวิธีได้นะครับว่าจะกำหนดลมหายใจอย่างไรและเมื่อจิตเรานิ่งแล้วเราอาจจะยุติเรื่องของการที่ใช่ไหมฮะจะนับในใจเราแต่จิตของเราต้องจับอยู่ว่าหายใจเข้าหรือหายใจออกตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญในการปฏิบัติตามหลักอานาปานสตินะครับ นักเรียนครับแรกๆที่เราลองทำเนี่ยจิตใจเราอาจจะยังฟุ้งซ่านไม่สงบนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับแต่หากเรามีความหมั่นนะครับหมั่นเพียรที่จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะไหมฮะมีจิตใจที่ค่อนข้างที่จะนิ่งมากขึ้นนะครับครูก็หวังว่านักเรียนนะครับจะไม่ย่อท้อหรือว่าเรียกไงครับ เหนื่อยจนที่ว่า หยุดยุติการทำไปในช่วงแรกนะครับแต่อยากให้เรียนนะครับมีขันติความอดทนนะครับในการที่จะหมั่นนะครับในเรื่องของการบริหารจิตจนสำเร็จนะครับตรงนี้ อย่างไรก็ตามนะครับนักเรียนในการที่จะเราฝึกจิตใจให้สงบตรงนี้เนี่ยในทางศาสนาพุทธนะครับเขาถือว่าเป็นเรื่องของสมถวิปัสสนานะครับซึ่งตรงนี้สมถวิปัสสนาเนี่ยนะครับก็มีประโยชน์อยู่2ประการด้วยกันนะครับนักเรียนประการแรกนะครับก็คือประโยชน์ของสมาธินักเรียนจะเห็นว่าเมื่อเรานั่งสมาธิใช่ไหมครับจิตใจเราใช่ไหมฮะจะนิ่งจิตใจเรียกง่ายคือจิตใจเราดีพร้อมที่จะทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จโดยง่ายๆนะครับตรงนี้ อีกสิ่งสำคัญคือการที่เรามีจิตใจที่เป็นสมาธิแล้วนะครับมันช่วยควบคุมกิเลสของเราไม่ทำให้เราทำไมครับคิดออกนอกลู่นอกทางหรืออย่างน้อยเรารู้ตัวอยู่เสมอว่าสิ่งที่เราทำนั้นดีหรือไม่ดีนะครับ ประโยชน์ข้อที่2ครับคือประโยชน์ของปัญญานะครับก็คือเมื่อจิตของเราสงบนะครับเราจะมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างตามความเป็นจริงนะครับเรียกง่ายคือเกิดปัญญาเมื่อเราเกิดปัญญาแล้วนะครับเราก็สามารถนำปัญญาที่เราเกิดตรงนี้นำไปใช้นะครับพัฒนาชีวิตของเราให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับตรงนี้นะครับหรือเมื่อเราเกิดปัญหาเราก็ใช้ปัญญาของเราในการแก้ไขสิ่งต่างๆจนสำเร็จผ่านพ้นมันมาได้ มาเรื่องถัดมาครับเป็นเรื่องของการเจริญปัญญานะครับตามหลักโยนิโสมนสิการนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราพูดถึงการบริหารจิตแล้วก็บอกว่าการบริหารจิตจริงๆแล้วข้องเกี่ยวกับการเจริญปัญญาบางส่วนแล้วเพราะเป็นการเตรียมจิตให้พร้อมจนเกิดปัญญาเกิดขึ้นจนเราเรียกว่านั้นคือสมถะวิปัสสนาถูกต้องไหมครับ อันนี้จะมาพูดถึงการเจริญปัญญาอย่างเข้มงวดและนะครับตามหลักโยนิโสมนสิการว่าสามารถทำได้อย่างไรนะครับ นักเรียนครับคำว่าโยนิโสมนสิการนะครับสิ่งนี้คืออะไรครับและมีความสำคัญอย่างไร โยนิโสมนสิการหากแปลตามภาษาบาลีเป็นภาษาไทยปัจจุบันนี้ให้เข้าใจง่ายๆคือการคิดนั่นเองนะครับซึ่งการคิดตรงนี้นะครับมีการคิดอยู่กี่แบบนะครับนักเรียนแล้วการคิดแบบไหนถึงจะเรียกว่าโยนิโสมนสิการนะครับการคิดที่จะเรียกว่าเป็นโยนิโสมนสิการนั่นคือการคิดแบบแยบคายนะฮะคือรู้จักที่จะใช้การคิดอย่างถูกวิธีนะครับคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะครับคิดเป็นลำดับขั้นและก็การคิดตรงนี้จะต้องนำไปสู่สิ่งดีหรือสิ่งที่เป็นประโยชน์เราจะถึงเรียกว่าตรงนี้ว่าเป็นการคิดแบบโยนิโสมนสิการนะครับซึ่งมีอยู่10วิธีคิดย่อยด้วยกันนะครับได้แก่วิธีการคิดแบบสืบสาวเหตุปัจจัยนะครับวิธีการคิดแบบแยกแยะส่วนประกอบวิธีการคิดแบบสามัญลักษณะนะครับวิธีการคิดแบบอริยสัจ4นะครับวิธีการคิดแบบอรรถธรรมสัมพันธ์วิธีคิดแบบคุณโทษและทางออกวิธีคิดแบบคุณค่าแท้คุณค่าเทียม วิธีคิดแบบเร้าคุณธรรมวิธีคิดแบบเป็นอยู่ในขณะปัจจุบันและวิธีคิดสุดท้ายคือวิธีคิดแบบวิพัชวาทนักเรียนครับทั้ง10วิธีคิดนี้ก็มีวิธีหรือรูปแบบการคิดที่แตกต่างกันหรือนำไปใช้ได้แตกต่างกันก่อนที่คุณครูจะบอกนักเรียนคุณครูอยากจะให้นักเรียนนะครับได้ลองศึกษาวิธีการคิดทั้ง10แบบนี้และลองสรุปของตนเองไว้ในสมุดหรือในกระดาษจดโน้ตของตัวเองก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่นักเรียนสรุปหรือวิเคราะห์กันไว้นั้นมันตรงกันไหมนะครับสำหรับวิธีการคิดแบบแรกนะครับคือวิธีการคิดแบบสืบสาวเหตุปัจจัยนะครับก็คือการพิจารณาสิ่งต่างๆนะครับ ให้อยู่ไหมฮะว่าหาความจริงว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรมีเหตุปัจจัยที่ทำให้มันเกิดขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้จะตรงกับอะไรครับหลักธรรมของศาสนาพุทธอยู่แล้วที่บอกว่าทุกสิ่งย่อมเกิดแต่เหตุนะครับฉะนั้นคือการคิดสืบสาวไปจากสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะสิ่งนี้ก็หาสาเหตุบางทีจากสาเหตุนี้มันมีปัจจัยอื่นอีกก็คิดเป็นลำดับขั้นขึ้นไปอันนี้ถ้าเกิดมองง่ายๆเลยลองนึกถึงเพลง ฝนเอยทำไมถึงตกอะครับ เพราะกบมันร้องกบเอยทำไมถึงร้องเพราะท้องมันปวดเห็นไหมฮะอย่างนี้เป็นการรูปแบบแบบหนึ่งของการคิดแบบสืบสาวเหตุปัจจัยที่เป็นตามลำดับขั้นไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึงสาเหตุที่แท้จริงทำไมต้องหาสาเหตุที่แท้จริงเพราะถ้าเราแก้ที่สาเหตุที่แท้จริงได้ ปัญหาหรือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาก็จะไม่เกิดตามมานั่นเองนะครับ วิธีคิดแบบที่2ครับคือวิธีคิดแบบแยกแยะส่วนประกอบนะครับก็คือการแยกแยะสิ่งต่างๆที่เป็นองค์รวมออกไปเป็นส่วนประกอบปลีกย่อยนะครับวิธีการคิดแบบนี้จะทำให้เราเห็นว่า เรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยที่เรามองว่าจริงๆมันเป็นภาพโอ้โหเป็นปัญหาที่มันแก้ยากเกินแต่พอเรามองไปทีละส่วนมองไปทีละส่วนที่เราแยกย่อยมาแล้วอ๋อมันสามารถค่อยๆแก้ทีละปัญหาทีละส่วนได้นะครับตรงนี้ วิธีคิดถัดมาครับคือวิธีการคิดแบบสามัญลักษณะนะครับคือการคิดแบบ รู้เท่าทันธรรมดาของโลกเราอะไรคือการรู้เท่าทันของโลกเราคือการเข้าใจในหลักเรื่องของไตรลักษณ์ก็คืออนิจจังความไม่เที่ยงแน่นอนนะทุกขังทุกอย่างเป็นทุกข์อยู่ในสภาวะบีบคั้นและอนัตตาความไม่มีตัวตนนะครับเมื่อเราคิดแบบนี้ได้แล้วนะครับเรียกง่ายคือเราจะเข้าใจว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยงทุกอย่างมันทำไมครับถูกบีบคั้นและทุกอย่างนั้นไม่มีตัวตนที่แท้จริงเราก็จะไม่ยึดติดพอเราไม่ยึดติดเราก็จะไม่ทุกข์นะครับ วิธีการคิดแบบถัดมาครับคือการคิดแบบอริยสัจ การคิดแบบอริยสัจคืออะไรครับคือการคิดหาทางแก้ไขที่เหตุปัจจัยนะครับและทำไมครับนอกจากแก้ปัญหาแล้วเราต้องกำหนดวางแผนเป้าหมายนะครับที่ว่าเราจะไปสู่หนทางที่ดีขึ้นนะครับ วิธีการคิดแบบถัดมาครับการคิดแบบอรรถธรรมสัมพันธ์นะครับการคิดแบบอรรถธรรมสัมพันธ์ก็คือการเชื่อมโยงนะครับหลักการหรือในภาษาบาลีเรียกว่าธรรมกับอีกแบบหนึ่งคือความมุ่งหมายก็คืออัตถะเรียกง่ายคือมองว่าวิธีการที่เราทำ กับสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเป็นประโยชน์เนี่ยมันสอดคล้องกันไหมนะครับถ้ามันสอดคล้องกันเราก็จะทำสิ่งนั้นได้สำเร็จแต่เกิดหนทางกับสิ่งที่เรามุ่งหมายมันไม่สอดคล้องกันเมื่อไหร่หนทางไปสู่ความสำเร็จก็คงไม่เกิดขึ้นนะครับ ถัดมานะครับเป็นการคิดแบบคุณโทษและทางออกนะครับคือการนำความรู้นะครับมาพิจารณานะครับเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งว่ามีด้านดีอะไรเกิดขึ้นบ้างมีด้านเสียอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับและมองหาทางออกว่าเราควรจะเลือกหนทางใดนะครับวิธีการถัดมาครับคือการคิดแบบคุณค่าแท้คุณค่าเทียมเราจะมองสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับว่ามันมีคุณค่าที่แท้จริงของตัวมันน่ะคืออะไรและมันมีคุณค่าที่จิตใจของเราอ่ะไปอุปโลกมันขึ้นมาหรือไปสร้างมันขึ้นมาทั้งที่ว่ามันไม่ใช่ นะครับคุณค่าที่แท้จริงอะไรบ้างเมื่อเราลองคิดแบบนี้แล้วเราก็สามารถแยกออกได้ว่าคุณค่าแท้คืออะไรคุณค่าเทียมคืออะไรนะครับ ถัดมานะครับคือการคิดแบบเร้าคุณธรรมการคิดแบบเร้าคุณธรรมคืออะไรครับคือการคิดนะครับที่นำไปสู่ทางที่ดีก็คือการคิดดีคิดสร้างสรรค์นะครับทำให้เกิดปัญญาที่ดีงามนำไปสู่การสร้างสรรค์สังคมของเรานั่นเองนะครับและถัดมาครับคือการคิดแบบเป็นอยู่ปัจจุบันคิดแบบเป็นอยู่ปัจจุบันคืออะไรคือการไม่คิดถึงอดีตไม่คิดถึงอนาคตหรอจริงๆไม่ใช่แต่หมายถึงการคิดแบบรู้ว่าขณะนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ เราอาจจะรู้อดีตในฐานะที่อดีตเป็นบทเรียนที่สอนใจเราและในขณะเดียวกันเรารู้อนาคตในแง่ที่ว่าเป็นเป้าหมายที่เราต้องไปให้ถึงแต่เราจะไม่ฟุ้งเฟ้อว่าอดีตคร่ำครวญฉันเคยเจ็บปวดฉันเคยมีความสุขหรืออนาคตของเรานั้นฉันจะต้องเป็นอย่างนั้นนี้จนจินตนาการเกินเลยไปแต่จะอยู่ว่าปัจจุบันนี้เราทำอะไรอยู่และเราจะทำไปสู่อนาคตที่เราตั้งไว้ได้อย่างไรนะครับ และสุดท้ายนะครับวิธีการคิดแบบวิพัชวาทนะครับก็คือการแยกแยะจัดจำแนกแจกแจงนะครับแถลงความแบบวิเคราะห์ก็คือการไม่หยิบเอาด้านใดด้านหนึ่งว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยมันดีไปเลยแบบตีรวมหรือไม่ดีไปเลยแบบตีเหมาคลุมแต่เราจะมองว่าหนึ่งเรื่องนะครับมันมีทั้งสิ่งที่ดีหรือไม่ดีอย่างไรแยกออกมาเป็นประเด็นซึ่งตรงนี้ก็จะตรงกับสิ่งที่เราเรียกว่าการคิดวิเคราะห์นั่นเองนะครับ จากที่เราเรียนนะครับโยนิโสมนสิการเนี่ยนักเรียนคิดว่าเราสามารถนำวิธีการคิดแบบโยนิโสมนสิการไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรครับ เราครับมาลองดูตัวอย่างครับนักเรียนครับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนักเรียนคงมีกันใช่ไหมครับนักเรียนคิดว่าเราจะใช้วิธีไหนดีครับในการมาใช้ในการเลือกซื้อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนี้ จริงๆมีหลายวิธีเลยใช่ไหมครับแต่วิธีที่ดูที่จะเหมาะสมณตอนนี้มากที่สุดคือวิธีแบบไหนครับการวิเคราะห์แบบคุณค่าแท้และคุณค่าเทียมนั่นเองนะฮะเราสามารถจะวิเคราะห์คุณค่าแท้ของสมาร์ทโฟนตัวนี้ได้ว่าเป็นอุปกรณ์สื่อสารใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์หรือทางอินเทอร์เน็ตนะครับนี่คือคุณค่าแท้ของมันคือทำให้เราติดต่อสื่อสารกันอย่างได้ง่ายดายนะครับส่วนคุณค่าเทียมที่เกิดขึ้นก็คือบางทีคนเราไปสร้างว่ามันเป็นสิ่งที่แสดงถึงฐานะรสนิยมนะครับหรือบางคนไปยึดติดว่ามันคือสิ่งที่ไหมครับทำให้เขานั้นดูดีมากยิ่งขึ้นซึ่งนี้เป็นคุณค่าเทียมที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมา ทำให้หลายคนนะครับพอไปติดอยู่ในคุณค่าเทียมก็มักจะเกิดเหตุการณ์คือพอมีโทรศัพท์รุ่นใหม่ออกมาฉันก็ต้องไปหาซื้อนะครับซึ่งการจะหาซื้อนั้นก็ทำให้คุณไหมฮะต้องใช้เงินคุณต้องทำงานหนักขึ้นต้องเก็บเงินมากขึ้นคุณไม่สามารถเอาเงินไปใช้สิ่งที่เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นก็เป็นการเบียดเบียนตัวเอง ฉะนั้นหากคุณเข้าใจว่าจริงๆแล้วโทรศัพท์สมาร์ทโฟนคุณค่าแท้ของมันคือการติดต่อสื่อสารคุณอาจจะใช้โทรศัพท์เครื่องเดิมไปจนกว่ามันทำไมครับจะพังจะเสียจนใช้ไม่ได้คุณค่อยเปลี่ยนมันนะฮะอันนี้เป็นต้นของการวิเคราะห์นะครับการนำหลักโยนิโสมนสิการนะครับมาใช้ในการแก้ปัญหา นะครับ จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้เรียนนะครับ นักเรียนคุณครูก็นะครับขอมอบชิ้นงานให้เรียนนะครับ1ชิ้นนะครับ โดยมีชื่อว่าจิตที่สงบนำมาซึ่งปัญญานะครับ โดยให้นักเรียนนะครับเลือกศึกษาแนวทางการบริหารจิตและเจริญปัญญานะครับ ที่นักเรียนสนใจนะครับมา1วิธีนะครับ จากนั้นนะครับอัดคลิปวิดีโอนะครับนำเสนอแนวทางการปฏิบัติตนนะครับ ที่นำไปสู่การเกิดนะฮะจิตสงบ แล้วก็ปัญญาที่เกิดขึ้นตรงนี้ พร้อมสรุปนะครับสิ่งที่ตัวเองได้รับนะครับ และเผยแพร่คลิปวิดีโอนั้นนะครับทางสื่อสังคมออนไลน์นะครับ เพื่อเป็นช่องทางในการทำไมครับ เผยแพร่ความรู้หรือให้ข้ออะไรครับ ข้อแนวทางปฏิบัติกับผู้ที่สนใจในการที่จะต้องการบริหารจิต และเจริญปัญญาต่อไปนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับบทเรียนในวันนี้เราก็สามารถสรุปได้ว่าจิตที่สงบดีแล้วนะครับ ย่อมทำให้เรานะครับได้เห็นสิ่งต่างๆ ทั้งหลายเนี่ยตามความเป็นจริงนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์การแผ่เมตตา การบริหารจิต และการเจริญปัญญานะครับ จะช่วยทำให้จิตของเรานั้น สงบเป็นสมาธิ และท้ายสุดเมื่อจิตของเราสงบเป็นสมาธิแล้ว ก็นำไปสู่การเกิดปัญญาในที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับจบลงแล้วสำหรับวิชาพระพุทธศาสนา ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ